สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ สามสิบ นะคะ สิงหาคมนะคะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลกำลังอยู่ที่ที่ดินวังกระโจมนะคะตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่ท้ายแปลงนะคะ ท้ายแปลงของเราซึ่งจะมีบ่อกักเก็บน้ำนะคะไว้ให้ลูกค้าได้ใช้กันทั้งปีเลยนะคะ ท่านมีน้ำใช้ตลอดค่ะบอกว่าน้ำใสมากใสมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่ดินของเรานะคะจะทำการเปิดจองเร็วๆนี้นะคะ ประมาณกลางเดือนกันยายนนี้นะคะจำนวนต่อแปลงนะคะ สองร้อย ตารางวาต่อแปลงนะคะ ราคาเราจะเริ่มที่ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ หน้ากว้างของที่ดินของเราก็อยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะคะ ความลึกของที่ดินจะอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะคะ แล้วก็จะบอกว่าโครงการของเรานะคะ ตอนนี้ทางด่วนสายรามอินทราค่ะ ไปถึงสระบุรีนะคะ ตอนนี้จะมาผ่านที่ตรงที่ดินของเราตรงแยกจปรนะคะ จากแยกจปรมาถึงที่ดินวังกระโจมแค่ สิบสอง กิโลนะคะ ท่านคิดดูค่ะวันข้างหน้าท่านจะได้รับความสะดวกสบายมากในการเดินทาง จากกรุงเทพมานครนายกนะคะ มาวังกระโจมนะคะ แล้วก็ที่ดิน อ่าถนนนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ท่านจะเห็นเลยค่ะว่ารถเนี่ยค่ะกำลังเคลียร์ลิ่งพื้นที่เพื่อที่จะทำการเปิดจองในเร็วนี้นะคะ ที่อ่า ถนนของเราเป็นถนนคอนกรีตค่ะ จะมีความกว้าง สิบ เมตร โครงการเราจะทำให้นะคะ ถนนขั้นระหว่างแปลงที่ดินก็กว้าง เก้า เมตรนะคะ เราจะมีลำรางสาธารณะอยู่ท้ายแปลงทุกแปลงนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ top secret เลยนะคะเปิ้ลจะขอบอกคือที่ปั่นจักรยานนะคะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย ชอบวิ่งชอบเดินหรือจะชอบปั่นจักรยานนะคะ สอง กิโลเมตรนะคะ รอบที่ดิน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่เนี่ยค่ะ ทางโครงการเราจะทำให้นะคะ แล้วก็จะมีการเปิดตลาดวิถีชุมชนค่ะอ่ามีการให้ลูกค้านำลูกบ้านที่มาอยู่ในนี้ค่ะ เป็นชุมชนนะคะ สามารถนำผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยค่ะ มาขายได้นะคะ เราจะทำเป็นตลาดขายผลิตผลทางการเกษตรให้กับทุกๆท่านนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะว่าที่ดินตรงนี้มีอนาคตแน่นอนค่ะนะคะ ใครรีบมาจับมาจองนะคะ เราจะเปิดจองในเร็วๆนี้นะคะ อ่าถ้าสนใจนะคะ จะจองรีบทักเปิ้ลมานะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนะคะนันนะคะอ่าแล้วก็เบอร์โทรเปิ้ลนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ YouTube นะคะ รบกวนตรวจติดตาม YouTube เปิ้ลนะคะ เปิ้ลขายที่ดินนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเปิ้ลลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ